Silver หรือเงินทำราคา all time high ใหม่ในรอบ สี่สิบห้า ปี ขอแสดงความยินดีคนที่ถือเงินด้วยนะครับผม ถามว่าทำไมราคามันถึง all time high นะครับ สาเหตุแรกผมคิดว่ามันเกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้มันผันผวนแล้วก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ คนเราเนี่ยก็เลยหันไป ลงทุนในสินทรัพย์ที่แบบว่ามั่นคงในระยะยาวนะครับ คนก็เลยเลือกที่จะลงทุนในเงินในทองก็สังเกตได้จากการที่ราคาของสองอย่างนี้เริ่ม all time high ไปแล้ว อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องก็คือ การใช้เงินในอุตสาหกรรมที่เยอะขึ้น อาจจะผลิตเป็นโซลาร์เซลล์และพวกเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้งานเกี่ยวกับ เอ ไอ ประมาณนั้นนั่นเอง แล้วถ้าคุณสนใจที่จะลงทุนเงินจะลงทุนได้ที่ไหนดี การลงทุนเงินน่ะลงทุนได้หลายรูปแบบเลยนะครับ คุณอาจจะไปซื้อที่ร้านเงิน หรือคุณจะลงทุนใน etf พวก etf Silver Spot อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถามว่าทำไมใน สี่สิบห้า ปีที่แล้วอ่ะเงินมันถึงทำ all time high ได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับจะเกิดเหตุการณ์ Silver Thursday ก็คือมีตระกูลฮันนะครับเขาทำการซื้อเงินหนึ่งส่วนสามของตลาดที่มีทั้งหมดเลย อันนี้ไม่รวมที่รัฐบาลถือนะ ก็ทำให้ราคาเงินพุ่งไปถึงได้ขนาดนั้นเลย ถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้ต่อก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะ ไว้ผมจะมาทำคลิปหน้าให้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย